น้องเวฟคู่รักต่างวัยประกาศข่าวเศร้าแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจ คู่รักต่างวัยที่โด่งดังโลกออนไลน์โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจากทิกทอกสำหรับน้องเวฟและพี่พรโดยคู่รักคู่นี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลเนื่องจากมีอายุห่างกันมากถึง สี่สิบ ปี ทั้งคู่ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินอยู่ค่ายไหทองคำของประจักษ์ชัยไหทองคำและพี่พรฝ่ายหญิงก็ได้พลิกชีวิตทำทั้งใบหน้าจนสวยแป๊ะปังเป็นสาวลูกครึ่งจนฮือฮากันทั้งโซเชียล ล่าสุดน้องเวฟคู่รักต่างวัยได้โพสต์ระบุข้อความว่าหลับให้สบายนะแม่คุณได้เวลาพักแล้วเนอะไอเฟดไม่ต้องห่วงมันเนอะสู่สุคติครับแม่คุณ โพสต์ดังกล่าว น้องเวฟพี่พร ขอบคุณชัยคู่รักต่างวัย